สวัสดีมิตรรักแฟนเกม FC Mobile นะครับ วันนี้กลับมาอีกครั้งนะครับกับลงแรงซีรีส์นะครับ วันนี้มาด้วยแผน 4222 นะครับ ลงทั้งหมด 4 เกม วันนี้อยากให้จับตาดูนะครับ ก็วันนี้จะลงกับเปเล่ตำนานการ์ดไม้นะครับ ยังมาดูกันว่าเปเล่ตัวนี้จะยังไหวอยู่ไหมนะครับ เหตุผลที่ผมใช้เปเล่ตัวนี้เพราะว่าตอนนี้ยังหากองหน้าอยู่นะครับ ว่าจะเอาใครดี ถ้าเพื่อนๆมีตัวไหนแนะนำนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยว่าอยากให้ผมเล่นตัวไหนนะ เป็นตัวหน้าแทนเปเล่นะครับ คู่อาร์ไนนะครับ ก็เดี๋ยวเราพร้อมแล้วไปลุยเลยฮะ ก็มาที่เกมแรกเลยนะครับ เกมแรกนี้เจอกับ แรงสูงกว่านิดนึงนะครับ แต้มเยอะกว่า ตัวเขาก็ฟูลเลยนะครับ เต็มเต็มงานนี้ผมสีม่วงนะ 41212 แนโร่นะครับ 104 ผม 4222 ไปครับ มาดูกันว่าเกมนี้จะเป็นยังไง ถ้าเพื่อนๆที่เล่น 4222 อยู่นะครับ ให้มาดูอันนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นแนวทางในการเล่นนะ เดี๋ยวเล่นตามเนี้ยพาไปร้านแน่นอนนะครับ เบลเด้กุลิต อานายแฮมคราฟตัดบอลได้ครับ สังเกตนะรอบนี้ผมจะเล่นกองหลังแบบประคองนะครับ วิ่งถอยนะ วิ่งถอยไม่ดักบอลไม่เข้าชาร์จนะครับ จะลองเล่นแบบใจเย็นๆดักบอลดูนะครับ ดูดิว่ามันจะเป็นยังไง อาการจะเป็นยังไง เวล่าไปเลยครับ อานายครับ ชาครับกระชากครับครับกระชากครับ เปิด โอ้โหเยล่าลูกนี้ หาช่องดีจัดจัด โอ้โหสวยงามสวยงาม ขึ้นนำแล้วครับหนึ่งลูกครับ มาดูกัน เกมรับผมถอยนะ วิ่งถอยอย่างเดียวนะครับ วิ่งถอย ดักเอาไปขวางตำแหน่งขวางทางเปิดของเขานะ ลูกนี้เสียฟาวนะครับ ลงบลอง โอ้โหบลองพลิกหาย โอ้โหโดนบลองยิง ตายแล้ว ยิงดีซะด้วยสิ โอ้โห ประมาทนะครับ ลูกนี้ประมาท ไม่คิดนะว่าความคล่องของบองจะเป็นผลนะครับ โอ้โห แล้วหายเลย โอ้ สวยจริง โรลองบองครับ จุดเด่นของเขาก็คือความคล่องแคล่วว่องไวรวดเร็วขายาว แล้วก็มี skill การจ่ายที่ดีแล้วก็ยิงที่ดีนะครับ บองนี่โคตรดีนะ แต่มันจะเป็นแบ็คที่มันเติมเกมรุกนิดนึงนะครับ แต่มันไว โอเค อานาย วิล่า ชิโนล่า ชิโนล่าสาบไปแล้วครับ เปิดอีกทีไหม เปิด โอ้โห รับไว้ได้นะ โดนสวนแล้วครับ อานายสับไปวิ่งนะวิ่งประคองแต่ว่าวิ่งไม่ทันนะโดนไม่โดนโอ้โหดอนนารุมา ดอนแม่งของแท้ว่ะ โยนมา ไม่ได้นะครับเราได้ครับกระชากไปเลยไปแล้วไปแล้วโหใจติด อานายแทงโอ้โหนี่ไง วิ่งถอยไปตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งกด กองหลังที่2นะครับมันจะวิ่งเข้ามาตัดบอลอย่างเมื่อกี้เนี่ยเพื่อนดูนะย้อนกลับไปดูได้นะครับ เปเล่คาฟอานายอ้าวหลุดมาที่ชิโนล่าเปิดไหมเปิด เรียบร้อยครับโหอานายเข้าฮอสอย่างสวย นี่แหละครับสัญชาตญาณกองหน้าระดับโลกครับโนหนึ่งนะโนหนึ่ง นำแล้วครับครึ่งแรกนำนะสกอร์ดีนะครับ เฮ้ใครรู้มั้งสนามหญ้าตายตรงนี้มันเป็นสนามชื่ออะไรครับ แล้วมันเป็นในช่วงเวลาช่วงไหนบอกผมหน่อยผมอยากเล่นอะชอบอะ อานาย เวียร่าชิโนล่าเปเล่แทงไปโอ้โหพรุ่งนี้อย่างงาม โอ้โห ต่อบอลนะครับถึงขั้นยกนิ้วโป้ให้ผมเลยนะ ดูดิโอ้โหโคตรงามนะครับย้อนดูได้นะครับ 3-1 นะครับเกมนี้น่าจะใสๆนะเอาอานายกระชากมาดึงตัดบอลได้ครับเรียบร้อย เข้าพวดตัดสวนแล้วสวนแล้วเปเล่อานายดึง ครับกระชากไปฉีกไปก่อนฉีกไปก่อน ดึงกลับคืนหลัง เนี่ยครับไปไม่ได้ก็ถอยครับวนกลับครับ ลูกนี้มั่วไปหน่อยนะ ไม่น่ายกตัดบอลได้กุลิต ครับ ดึงกลับกุลิต วิล่ามาชิโนล่า โอ้ยลูกนี้เข้าพวดเสร็จโยนไหมโยนโอ้โหปัดได้อีกโอ้โหติดอีก ขึงเลยขึงเลย ครับ โยนไหมโยน ติด เฮ้ย ฝั่งซะหน่อยโดนสวนครับ 3-2 ยังไง แทงมาวิ่งนะวิ่งวิ่งเห็นไหมวิ่งถอยอย่างเดียวครับเรื่องกองหลังวิ่งถอยแล้วกดกองหลังที่2มันจะวิ่งไปเอาบอล อันนี้ผมฝึกเล่นแบบ เพื่อนๆลองตามได้นะครับวิ่งถอยแล้วกดกองหลังที่2ไอตัวที่อยู่ใกล้บอลที่สุดอะมันจะวิ่งเข้าไปครับ ครับ ตัดบอลได้กุลิต เปเล่อานาย เปเล่สับเปเล่ได้ไหม กดไม่ได้นะครับฝังไม่ลง โอ้โหโหม่งไม่ค่อยได้เลยช่วงนี้เตะมุม ครับมา เทท้ายแล้วครับ น่าจะไม่น่ามีปัญหานะโอเคจบไปแล้วครับวันนี้ 3-1 ครับ แมตช์แรกถือว่าเปิดได้ดีนะ ไปต่อเกมที่2เลยนะครับก็แต้มน้อยกว่าเล็กน้อยครับหลักพันนะ964 967นะครับ ผมสีขาวนะผมสีขาว ฝั่งตรงข้ามสีดำ4222วิทเปเล่ครับ เปเล่ตัวนี้เป็นตัวที่ผมทำเทรน30ตัวแรก เมื่อตอนเริ่มเล่นใหม่ๆตอนขึ้นแรงล้านครั้งแรกนะครับใช้เปเล่ตัวนี้ขึ้นนะครับ มันเก่งจริงตอนนั้นมันเก่งจริงประมาณ 6-7 เดือนที่แล้วนะครับ ไปกุลิต ยอนคราฟ กุลิตจ่ายว่างๆก็จ่ายครับจ่ายที่ว่างนะ ตรงนี้ ยกผ้าไปหน่อย ดึงจังหวะกระชากดึงจังหวะกระชากโยน โอ้โห ตูจับได้ปะ โอ้โหขว้างไกลเลยครับเซต นี่ข้อดีของกองหลังตัวใหญ่นะครับมันจะเบียดได้แล้วก็จะหม่งได้ อานายแทงโอ้โห ลูกนี้ผมกดชิปข้ามหัวนะแต่ว่า AI มันแทงเป็นลูกทรูธรรมดาให้นะพลาดเลย เห็นไหมไม่เข้าครับไม่เข้าถอยถอยรอเขาก็ไปไม่ได้เหมือนกันนี่ไงตัดเลย สวนครับ นายเปเล่ เปเล่มันพลิกตัวไวมากนะครับ ชิปแล้วไปแล้ว ชิโนล่าชิโนล่า โยน ผมเล่นเป็นสายที่ชอบเล่นลูกครอสจากด้านข้างนะครับ มันดูสวยงามดีอะสวยงามสวยงามกับลูกต่อชิ่งไปชิ่งมานะครับวันทูอะไรเงี้ยชอบเล่นตั้งแต่ สมัยเล่นเพย์หนึ่งนะครับ เล่นวินนิ่ง3อะไรพวกเนี้ย ใครยุคเดียวกับผมนะทักได้นะครับบอกได้นะครับเล่นวินนิ่งแต่วินนิ่งไหน เอาแล้วโดนแล้วกระชากไป ต่อกลับมา ลุลิตปาเข้ามาตัดบอลได้ครับ สวน 4-1 ไปครับโรนัลโดสับ กระชากกระชากดึงตัวประกบเปเล่ไป เล่ดึงกลับมาโหจ่ายติด ยังได้อยู่ครับ ชิโนล่า เปเล่ เปเล่ได้อยู่ ไปชิโนล่าต่อ ชิโนล่าสับ โยน โอ้โห อานายมง เต็มหัว ขอได้ผัก ถ้าขาดจะขาดเอา โอ้โห ไปครับ นำแล้วครับ 1-0 เล่นเกมรับนะครับ วันนี้เรามาดูเกมรับ ฝึกเล่นแบบใหม่ ผมบอกก่อนนะ ผมปิด AI นะครับ ปิด AI แต่เปิดสลับตัวอันบน อันล่างก็สลับตัวเองนะฮะ มันจะล็อกตำแหน่งได้ดีกว่าที่จะเปิด AI นะครับ ไม่งั้นกดเปลี่ยนตัวมาปุ๊บมันพุ่งเลยนะ พุ่งใส่เลยนะ นะครับ ถอย นะ ถอยไปรอ ช่างมัน ยังไงเขาก็จ่ายมาติดอยู่ดีนะ โอ้โห ลูกนี้แม่งไปได้ไงวะ ชิบหายแล้ว CR7 ของแท้ ลูกนี้ห่างครับ ประกบห่างนิดนึง ไม่คิดว่าเขาจะไปได้นะ โห ไปได้เฉยเลย โดนเลย มา แก้ตัวใหม่ ลิด ครับ วอลเกอร์ อานาย อานาย ล็อกทีนึง กระชากไป โอ้โห ได้อยู่อะ ความแข็ง เปเล่ แทง ปัง เรียบร้อย จังหวะนี้นะครับ สามารถสับสปรินได้นะครับ แต่ว่าผมใช้ตอกเพราะว่ายังไงมันก็หายทั้งคู่นะ แต่ผมตอกดีกว่า เพราะจังหวะที่ตอกเนี่ย บอลมันจะห่างตัวไปนิดนึง ทำให้เราสามารถ กด หลอดพลังรอไว้ได้เลยนะครับ วิ่งเข้าไปมันจะใส่เลย นะ อันนี้ทริคนะ ได้เหมือนกัน พอดูมุมแล้วมันหลุดครับ กองหลังมันหายนะ มันถอยอย่างเดียว ถอยแล้วก็กดกองหลังที่2ครับ กองหลังที่2วิ่งเข้ามานะ มาแล้วโต้กลับ อานายกระชาก อ้าว เรียบร้อยครับ งานนี้ ได้ไหม ล็อกทีนึง เรียบร้อยครับ นิ่มๆไปครับ โอ้ 3-1 ครับ งานนี้น่าจะใสนะ แมตช์นี้น่าจะใสอยู่นะ แต้มเยอะด้วยนะ ได้แต้มเยอะนะครับ เพราะว่าแต้มเขามากกว่านิดนึงนะ ไปครับ กุลิตมา หมุนทีนึง กุลิต ยิงไหม ยิง โอ้โห ดอนนารุม่า นี่แหละ ตั้งแต่เปลี่ยน จากมาม่ามาเป็นดอนนี่ ผมเสียประตูน้อยลงนะครับ อันนี้บอกกันเลยนะ ถ้าใครคิดว่าอยากจะเปลี่ยนแบบทำให้เกมรับดีขึ้นนะครับ ประตูมาเป็นอันดับแรกเลยครับ ประตูต้องเป็นด่านสุดท้ายของเรา และแนะนำเทนเม็ดส้ม 30 เอา สวนมาอีกแล้ว อานาย ไปครับ โยนไหม โยนสิ โอ้โห ไม่ได้ว่ะ ตับบอลได้ กลาง ชิโนล่า ปั่น โอ้โห ตัวหลุดไปแล้วเห็นไหม แต่ว่าความมั่นใจไง กับแต้มนำเยอะไง มันก็เลยยิงเองครับ แต่ถ้าเกิดยังตามอยู่เมื่อกี้ ต้องส่งตัวที่หลุดไปนะ ถึงจะแบบ ชัวร์ๆ เพท้ายไหม เพท้ายแล้ว เตโอ ชิโนล่า อ๋อ วิโอล่า ดึงครับ ดึงไปมุมธงครับ เรียบร้อย น่าจะจบ โอ้โห ขอบคุณมากนะครับ สำหรับแต้มหมื่น แล้วก็มาเกมที่3ครับ แต้มผมมากกว่าอยู่1,000นะ 1,000ผมสีม่วงนะครับ 4222 เหมือนเดิม ชุดเขาชุดอะไรอ่ะสวยจังสเปนใช่ไหมอ๋อสเปนสีเหลืองทองนะครับ คาดแดง ชุดยูโรเลย ไปครับไปเล่ครับ กุลิตครับ ครับโยนทีนึง ได้นะแต่ไปต่อไม่ได้แน่เลยลูกนี้ โดนลุม โอเคได้เตะมุม โบกมือหย่อยๆมาเรียบร้อยซาลิบา โบกมือมาจากบ้านเลยครับเห็นไหมโบกมือมาจากบ้านเลย โอ้วันนี้เล่นแต่เล่นมานะเพิ่งจะเตะมุมได้ลูกนี้แหละ นะครับถอยไปรอเลยแล้วกดจังหวะที่2มาไหมจังหวะที่2มันจะมาแซะครับ แต่แซะไม่อยู่ก็ต้องโดนนะครับ อ้าวโดนไหม ดอนนารุม่าเป็นไงนี่ไงดอน เนี่ยถ้าเรามีประตูที่ดีนะก็จะเซฟเราไปได้ หลายลูกนะ ปั๊บดึงกับหมุนส่งต่อ หมุนทีนึง ไปต่อตัวว่าง ติด เอายังได้อยู่ ครับดึงส่งไปเล่ ติดอีกนี่ครับจังหวะมันจะช้านิดนึงนะเพราะแต่การ์ดพลังมันเก่าแล้วนะ ถ้าเป็นตัวใหม่ขึ้นมาหน่อยหรือแบบไปเล่97จุดจีนนะบอกเลยเอาเรื่อง นะครับ เลยเอาปั่นเรียบร้อยติด สบายดอนสบายอย่างนี้ ทั้งวันยังไหว เตะโอไป เปเล่อานายสับเอาเรียบร้อยต่อหายไปเลยครับ ได้ไหมล่ะลูกนี้ได้ไหม ปั่นเลยเรียบร้อย โอ้โหจังหวะนี้ เนื่องจาก คลิปที่แล้วนะที่โกงความตายนะผมโดนลูกตอกมาเยอะนะครับงานนี้ขอเอาคืนนะ <laughs> เล่นต่อบ้างนะครับ ถึงมันจะตอกไม่ค่อยหายก็เถอะแต่ว่าขอตอกหน่อยจังหวะเมื่อกี้หลุดจริงๆหลุดจริงๆมุมได้ครับก็เลยตอก นะถอยไปรอแล้วก็กดหลังที่2ครับนะมันจะมาแซะอย่างนี้เลยมันจะวิ่งมา อานายตอกนี่ไงความแข็งแกร่งของอานายครับเป็นงี้ครับ ถึงจะหลุดเท้าแต่ว่าก็ไปเอาต่อได้ไปเล่หมุนทีนึงโอ้โหอย่างสวยยังไงวะ หมุนเมื่อกี้สวยจัดเมื่อกี้ skill ติดตัวนะครับ โอ้ครึ่งแรก 2-0 น่าจะไม่มีปัญหานะเดี๋ยวมาดูเกมรับครึ่งหลังนะว่าผมจะเอาอยู่ไหม จะโดนหรือเปล่าสับโดนครับเรียบร้อยครับได้ครับ โดนแซะตายแล้วเอาแล้ว โอ้โห โยฮันครับ เอาเรื่องว่ะ อันนี้พลาดเห็นๆนะครับโดนแซะง่ายๆ เสียประตูเลยนะครับ ต้นครึ่งหลังด้วย โอ้ นี่แหละ เล่นนะปลอดภัยครับเล่นปลอดภัยอย่าประมาทนะประมาทแม้เสี้ยววิครับโดนนะเสียประตูเลยนะครับ เพราะแรงก็ไม่ธรรมดานะครับน่าจะพวกนี้น่าจะผ่านแรงล้านมาแล้วนะกำลังไต่ขึ้นไปอยู่นะครับ ฝีมือไม่ธรรมดา ตัดได้ครับ เลยเอาครับเขาน่าจะชอบยิงไกลนะผมก็สายตัดเอาครับ บอลไม่ถึงหน้าเขา นายสับไปก่อนฉีกไปก่อนล็อกทีนึง เปเล่โอ้โห เกือบได้ไหมไม่ได้ ครับ ซาก้า ครับอีกที ตัดได้ไหมไม่ได้ยิงไหมไม่ยิง โอ้โหจังหวะเมื่อกี้มันน่าโดนยิง เรียบร้อยครับล้ำหน้าครับ เมื่อกี้ถ้าเขายิงขวาไปเลยผมน่าจะหายนะ จังหวะไม่น่าพลิกกลับมาหายแน่ๆ โอ้ยดีครับ ลูกนี้ช้าหน่อยนะ กดสลับมุมกล้องอยู่นะครับ กลัวโดนครับกลัวโดน โยนทิ้งไปก่อน หาไกลๆหน้าประตูก่อนเดี๋ยวโดน โดนครับหมุนอีกแล้วสับ เนี่ยครับพอใช้ skill ไปแล้วครับ2ทีปุ๊บตัวมันจะช้าแหละพอช้าเราก็เข้าได้ง่ายๆแหละ ไปเล่ตอกผิดมุมไปหน่อย โยนครับหลุดอีกแล้ว ซาก้า โซกเตสตัดได้ งาม โต้กลับครับ นายสับไป ดึงไหมเข้าไหม โอ้โหเนี่ยแม่งลั่น ช่วงกดวิ่งเร็วมือแม่งไปโดนทางซ้ายครับมันเป็น skill ตอกผมเชี่ย งานนี้ โอกาสงามๆหายไปเลยนะครับ ระวังเรื่องการใช้ skill เรื่องเร็วด้วยนะครับก็ นิ้วอ้วนนิ้วอะไรก็ระวังด้วยนะลดน้ำหนักนะ <laughs> โอเค เห็นนี้ก็ใสๆ มาครับเกมที่4เกมสุดท้ายครับ ก็แต้มผม มากกว่านะครับน่ามากกว่า ตัวน่าจะใกล้ๆกันนะ โอ้โหชุดสวยไปชุดแมวเหมียวสีชมพู424นะครับ424ยังเป็นตัวเก่าๆอยู่บ้างนะครับ โอเค4222เหมือนเดิม 4-2-4 เนี่ยผมเคยเล่นแล้วนะมัน ตรงกลางมันรั่วมากนะหลุดมากนะหาแป๊บเดียวถึงหลังเลยนะครับทีเดียวถึงหลังเลย ใครเล่นเก่งก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าผมไม่เอานะครับต้องการมี CDM สักตัวหนึ่งก็ยังดี โดนไหมมิโก้เบลเลียม ป้องกันด้วยสายตาไปแล้ว นิโก้ข้อเสียคือยิงไม่ดีครับ ทุกอย่างดีหมดครับยิงไม่ดีครับเลี้ยงดีวิ่งไว ส่งพอได้แต่ยิงไม่ดี เมื่อกี้จริงๆถ้าเป็นคนอื่นน่าจะหายไปแล้วครับเพราะเท้ามัน 5-5 ด้วย มาเกมของเราครับบุลลิต หมุนจ่ายไปที่ว่างครับมาที่อานายเปเล่ เปเล่ว่างยิงดิสักทายหน่อย ซ้ายนะเมื่อกี้เท้าซ้าย4พลาดนะหมุนขวาแล้วหวดเต็มข้อน่าจะได้นะ ดูเกมรับครับเกมรับ ผมจะไม่ไล่นะครับจะเริ่มไล่ก็ต่อเมื่อเขาเลยเส้นครึ่งสนามมาแล้วนะครับไม่งั้นเปลืองพลังงาน ตรงนี้เริ่มไล่ อ่ะได้อยู่ โอเคสลิบาอุ้ยเกือบ ครับ กุลิตได้ไหมเนี่ยได้อยู่แทงบอลไป นายชิโนล่าเอาชิปไปแล้วลูกนี้เปเล่เนี่ยครับเนี่ยครับ จับบอลกระเด้งครับไม่งั้นโดนแน่ เขาก็สวนมานะนิโก้ตะเอานี่ไง นี่ยืนอยู่เฉยๆยังไม่ได้ไปเตรียมตัวจะวิ่งนะครับแต่ว่าเขาต่อมาก่อนก็เลยดักได้มันห่าง ตัดบอลได้ วอลเกอร์ วิล่าบุลิต อานาย โอ้โหล็อกไวไปหน่อย อีกอันนึงที่ผมกำลังฝึกนะเวลาเผชิญหน้ากับกองหลังหรือแบบตัวกันเอ้าเซฟได้เวลาเผชิญหน้ากับกองหลังหรือแบบตัวที่เขาป้องกันอยู่นะครับพยายามอย่ารีบใช้ skill ครับอันนี้กำลังฝึกนะกำลังฝึก ให้ดูจังหวะดีๆล็อกหลบไปสักแบบใช้อนาล็อกหลบธรรมดาก็ทำไปก่อนนะครับแล้วก็ หาจังหวะดีๆใช้ skill ไม่งั้นเราจะเสีย skill ฟรีๆมันทำให้เราตัวเราเชื่องช้าจังหวะที่เขาได้เข้าเข็มจริงๆมันจะเอาไม่ได้นะครับ พยายามฝึก ครับ ได้ว่ะสกิดบอลได้ว่ะ หมดครึ่งแรก 0-0 นะ อย่างนี้ทักทายกันไปคนละที2ที มาพอครึ่งหลังกัน นายคุณลิด ครับเช็คหน่อยเช็คหน่อย โอ้โหจับได้ว่ะ เอาตัดได้ หมุนโยกเรียบร้อยนี่แหละเปเล่ครับ ตำนานเปเล่การ์ดไม้ยังไหวอยู่นะยังไหวอยู่ยังพอได้อยู่แต่เปเล่แม่งยิงแรงจริง เปเล่เหมือน ยูเซบิโอครับแต่ยูเซบิโออัปเกรดเท้ามาเป็น 55 คล้ายๆกันเลยครับ ครับไปกระชากโอ้เข้ากลางได้ร้อยเอานายได้ไหม วิล่า จิโนล่ายิงดิ ประตูเขายังไม่เหวอนะไม่เหวอ ไม่ได้แต่มุม โอ้โหตรงนี้ก็ไม่ได้ ตัดได้ไหม โอ้มาสวนมา นิโก้ เรียบร้อย ถ่ายบอลไปที่ว่างครับถ้ามันคับขันนะถ่ายที่ว่างเดียวครับ แทงบอลเป็นสามเหลี่ยมยังไงก็รอดครับเป็นเทคนิคการแก้เพรสจากของจริงเลยนะครับอ้าวเรียบร้อยสับได้โอ้โหจ่ายตรงนี้อย่างคลาสเรียบร้อยครับโอ้โหเปเล่ โคตรคลาสสับปุ๊บหนีไปเลย เขาน่าจะ สวิตช์กองหลังอยู่แล้วอาจจะดึงไม่ทันนะอันนี้ช็อตเมื่อกี้ผมเคยเจอบ่อยผมเป็นบ่อยก็คือสลับมาแล้วกำลังจะกดวิ่งไปรอนี่แหละแต่ว่ามันกองหลังมันมันก็เลยแบบทำให้กองหน้าผมวิ่งไปรับบอลได้ครับโอเค 2-0 77 นาทีมาดูกันว่าจะเอาอยู่ไหมจะรอดไหม โอ้โหล็อกไปทีนึงได้อยู่ กุลิตแทงมา ชิโนล่า ฟานไดเนี่ยนะเห็นไหม วิ่งถอยครับวิ่งถอยอย่าไปเข้าปะทะไม่ต้องดักด้วยวิ่งถอยไป ดูว่าเขาใช้ skill ยังไงถ้าเขาลั่น skill มาก็คือเสร็จ อันนี้ผมบอกอะพยายามดูจังหวะดีๆ บื้อล็อกไป ตัดได้ไหมวิ่งรอเอ้านี่ไงนี่ไง เก็บใช้ได้นะครับแมตช์นี้ครับ น่าจะไม่มีปัญหาครับ 2-0 เรียบร้อยจบแล้ว เรียบร้อยไหมจบไหม โอเคจบแล้วครับชนะ3แมตช์4แมตช์รวดเลยนะครับเอาเรื่องนะ 4-2-2-2 กับเปเล่การ์ดไม้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับลุยแรงซีรีส์นะครับในแผน 4-2-2-2 กับเปเล่การ์ดไม้ตำนานนะครับก็สนุกนะครับสนุกแผนนี้สนุกนะถ้าใครสนใจเล่นแผนนี้ก็ตามมาดูได้เลยนะครับมีอะไรคุยกันในคอมเมนต์ได้อยากถามอะไรถามได้นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังหาแผนเล่นนะครับแผนนี้เป็นแผนที่ เอาง่ายๆเล่นง่ายนะครับเอาไว้สำหรับขึงถ่ายบอลตรงกลางนะครับถ่ายไปซ้ายขวา นะครับมันจะออกปีกด้วยนิดหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดคนเล่น 4-1-2-1-2 Narrow เนี่ยมันจะ เจาะกันตรงกลางเป็นหลักมันจะจ่ายกันเป็นสามเหลี่ยมตรงกลางจะไม่ออกปีกเท่าไหร่นะครับสำหรับคนที่อยากเล่นปีกด้วยแต่ไม่อยากให้ปีกขึ้นสูงมากนะก็มีหน้า2ตัวแล้วก็ปีกซ้ายขวานะครับถ้าเราเลือกตัวปีกซ้ายขวาเป็นตัวที่มี work rate สูงๆเนี่ย2ตัวนี้จะลงมาเล่นเกมรับช่วยเราด้วยโอเคแนะนำแบบนี้นะก็จบไปแล้วครับก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับสำหรับเกมต่อไปผมจะยังไม่เล่นนะอีก2เกมนะมันจะขึ้นล้านผมก็จะหยุดไว้ก่อนตามแผนที่วางไว้นะครับชนะ4แมตช์แล้วก็เลิกก่อนเดี๋ยวเผื่อพรุ่งนี้มาว่ากันว่าจะเป็นยังไงนะก็หวังว่าเป็นประโยชน์นะครับก็อยากให้เพื่อน ที่เป็น FC อยู่แล้วนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับคนที่แวะเข้ามาดูก็อยากให้กดติดตามนะครับแล้วเจอกัน